เดี๋ยวนี้เรามันกินกันจนเกินเกินเกินจนไม่มีปากจะกินไม่มีอะไรจะกินอยากจะกินให้อิ่มอิ่มจนมัน กินไม่ได้นั่นกินไม่ไหวนั่นไม่มีใครคิดว่าจะลดมันจะบ้าง จะไปสู่สภาพที่ว่าตามธรรมชาติแล้วมันอยู่กันอย่างไร นี่อาตมาเห็นว่าไอ้เรื่องไม่กินอาหารกันเสียบ้างสักวันหนึ่งนี่ มันเป็นเรื่อง มีประโยชน์ที่มันล่ออย่างยิ่ง มันล่อชีวิตที่เห็นแต่กิน เห็นแต่ที่จะอร่อยอร่อย แล้วก็เห็นแต่จะกลัวตาย ถ้าใครอยากจะฝึกฝนไอ้เรื่องไม่กลัวตายเรื่องความเข้มแข็งแล้วก็ควรจะลองดู มาก็ ตั้ง หลักขึ้นมาว่าเราจะล่ออายุล่อชีวิต ในลักษณะที่จะทำให้แข็งกร้าวขึ้นมา ไม่เป็นความอ่อนแออีกต่อไป